งบ สามสิบห้า บาท อุดรอยซึม สมชายสุขมาก
Audio Jungle.
Channel สวัสดีครับ คลิปนี้พาไปดูการอุดรอยซึมด้วยงบ สามสิบห้า บาท ติดตามกันเลยครับ ด้วยสภาพของอาคารบ้านที่อยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีร่องรอยของการสึกกร่อนนะครับ เศษปูนนะครับต่างๆ ย่อมสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับทำให้มีการตกหล่นมีการซึมของท่อน้ำอะไรต่างๆนะครับ ท่อชักโครกชั้นสองนะครับ มีการรั่วซึมออกมานะครับ ซึมมานานแล้วนะครับ ก็แก้ไขไปบางส่วนนะครับ แค่พอใช้ได้ไปก่อนนะครับ นี้นะครับ พอมีเวลาจึงจะทำการอุดรอยรั่วนั้นนะครับ ด้วยกาวยาแนว ถุงหนึ่งสามสิบห้าบาท มีขายตามร้านก่อสร้างทั่วไปนะครับ หาซื้อกันได้ง่าย นี่แหละครับ วิธีใช้ก็ง่าย มีบอกอยู่ในหน้าถุงนะครับ ว่าใช้สัดส่วนผสมกันยังไง ใช้ยังไง ง่ายมากนะครับ ในการที่จะอุด นี่แหละครับ รายละเอียด ดูกันเลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการจะซ่อมที่ต้องการจะอุดนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ง่ายมากมีวิธีบอกนะครับ เราทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะได้วิธีการต่างๆ ในการผสมในการซ่อมแซมนะครับ เบื้องต้นให้เทน้ำลงไปก่อนนะครับ สัดส่วนน้ำหนึ่งส่วนกาวยาแนว สองจุดห้า ส่วนนะครับ อันนี้ค่อยๆผสมไปนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำกับกาวยาแนวนะครับ เริ่มเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็ผสมคนกันไปเรื่อยๆนะครับ สภาพท่อจากชักโครกชั้นสองนะครับ รั่วซึมลงมายันชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับตามที่เห็น ก็เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรต่างๆ บันไดนะครับ เพื่อที่จะได้ปีนขึ้นไปดูนะครับ เพื่อนๆตามขึ้นมาดูเลยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงครับ ความสูงก็ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ นี่แหละครับสภาพชั้นบน จะเห็นว่ามีรอยรั่วซึมลงมานะครับ อันนี้ได้ทำการยาแนวแก้ไขอุดไปบางส่วนนี่แหละครับ อุดครั้งแรกนะครับ นี่แหละครับ ก็พยายามอุดรอยรั่วตามที่เห็นนะครับ นี่แหละครับ อุดเข้าไปทุกรอยนะครับ อุดให้รอบๆนะครับ ด้วยสภาพที่อยู่มา ยี่สิบ ปีนะครับ การสึกกร่อนการรั่วซึมก็มีอยู่เป็นธรรมดา นี่แหละครับสภาพท่อที่ต่อออกมาจากชักโครกของชั้นสอง อันนี้เป็นพื้นชั้นสองนะครับ ยาแนวบางส่วนนะครับ ก็ได้อัดเข้าไปแล้วนะครับ นี่เป็นการอัดครั้งแรกนะครับ ก็อัดเข้าไปให้ทั่วๆ ยาแนวเข้าไปให้ทั่วๆนะครับ ตามรอยต่อของท่อนะครับ เพื่อที่จะได้อุดรอยรั่วซึมดังกล่าว นี่แหละครับ สภาพอุดเกือบทั้งหมดด้วยฐานนะครับที่ทำเป็นกระเบื้องนะครับ ตรงนี้ก็มีรอยรั่วซึมลงมานะครับ ก็ทำการอัดเข้าไป นี่แหละครับจะเห็นสภาพของซีเมนต์ที่มันสึกกร่อนนะครับ จนเห็นเนื้อเหล็กที่อยู่ด้านในนะครับ เหล็กเส้นที่กรอบเป็นรูปตาข่ายนี่แหละครับ นี่ครับดูสภาพที่ยาแนวเอาไว้นะครับ ก็ผสมให้หนืดหนืดนะครับ เหนียวเหนียวแล้วก็ค่อยๆอัดเข้าไปนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันอีกรอบหนึ่ง แล้วยาแนวเข้าไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกนะครับ เพื่อมั่นใจว่าจะได้อุดรอยรั่วนั้น นี่แหละครับ สภาพน้ำที่หยดใส่ฝ้าเพดานนะครับ ทะลุลงไป นี่แหละครับ หยดกันมาจนทะลุเลยนะครับ สภาพความเสียหายครับ เรามาผสมกันอีกทีนึงนะครับ เราจะผสมให้เหนียวเหนียวข้นๆ เพื่อที่จะอัดลงไปนะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างคับแคบนะครับ เราจะผสมเหลวๆ ให้มันไหลซึมไปตามร่องนั้นไม่ได้นะครับ เราต้องผสมเนื้อของกาวยาแนวให้มีความหนืดนะครับ หนืดจนที่จะจับเป็นก้อนได้ง่ายๆ นี่ครับ เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นั้นเหลวเกินไป เราก็จะเติมยาแนวเข้าไปอีก เพื่อให้เนื้อของมันข้นจนเหนียวเกือบจะเป็นก้อนนะครับ ต้องย้ำว่าเกือบจะเป็นก้อนเนี่ยครับ ค่อยๆผสมกันเข้าไป ค่อยๆผสมทีละนิดนะครับ ใช้หมดค่อยผสมใหม่ ใช้หมดค่อยผสมใหม่นะครับ นี่แหละครับ ผสมเข้าไปครับ ถ้วยเมื่อกี้ขึ้นไปอัดอุดรอยรั่วหมดแล้วนะครับ ต้องลงมาผสมใหม่ครับ นี่แหละครับ เราจะผสมเหลวๆอีกทีนึงนะครับ แล้วค่อยๆเติมกาวยาแนวเข้าไป เพื่อให้มีความหนืดเนี่ยครับ เติมเข้าไปครับ ตอนนี้ยังเหลวนะครับ ผสมทีละถ้วยทีละถ้วยทำทีละนิดทีละนิดนะครับ ค่อยๆเติมเข้าไปนี่แหละครับ ผสมทีละนิดนะครับ จะได้ไม่เสียนะครับ นี่แหละครับ เติมเข้าไปเมื่อเหลวๆนะครับ ยังไม่ข้นเราก็เติมเข้าไปอีก นี่แหละครับ ค่อยๆทำทีละถ้วยทีละนิดทีละนิดนะครับ ขยันผสมนิดนึงนะครับ นี่แหละครับ หมดแล้วเราก็มาผสมใหม่ขึ้นไปยาแนวใหม่นะครับ นี่แหละครับ ค่อยๆผสม ค่อยๆเติม ค่อยๆยาแนวทีละนิดทีละนิดครับ อ่ะมาดูนะครับ สภาพชั้นบนนะครับ เหนือที่ค่อนข้างคับแคบนะครับ ตามขึ้นมาดูนี่แหละครับ ค่อยๆปะเข้าไปนะครับ ค่อยๆอุดนะครับ ค่อยๆทำทีละครั้งทีละครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ ที่อุดเข้าไปนะครับ ค่อยๆป้าย เพื่อให้ยาแนวซึมเข้าไปตามร่อง ซึมเข้าไปตามรูนะครับ ค่อยๆอัด ค่อยๆป้าย ค่อยๆแต่งนี่แหละครับ นี่แหละครับ ตามขึ้นมาดูถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ ค่อนข้างคับแคบ ตามข้อต่อต่างๆ ก็จะมีรอยซึมนะครับ เราก็ค่อยๆอัดนี่แหละครับ ค่อยๆอัดทีละนิดทีละนิดครับ เพื่อให้กาวยาแนวนั้น ซึมอุดไปตามรอยรั่วนะครับ รอยสึกกร่อน ของสภาพซีเมนต์ของสภาพท่อนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ อ่ะปะในส่วนของฝ้าที่ มีรอยรั่วเสียหายนะครับ ก็อุดเรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับ นี่ครับ อุดไปตามขอบของกระเบื้องนะครับ ที่เป็นฐาน ของท่อชักโครกนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ก็อุด โดยรอบนะครับ ทั้งฐานกระเบื้องนะครับ ที่เป็นที่รองนะครับ รวมถึงรอบๆข้อต่อ นี่แหละครับ ถ่ายให้เห็นกันรอบๆเป็นยังไงครับ งบ สามสิบห้า บาทสามารถซ่อมได้ครับ อุดรอยรั่วนะครับ สภาพเมื่อทำเสร็จนะครับ นี่แหละครับ สภาพท่อ ตรงนี้โอเคอยู่สภาพยังดีนะครับ ไม่มีรอยซึม นี่แหละครับ สภาพที่ อุดรอยรั่วด้วยยาแนวเข้าไปแล้วนะครับ โดยรอบนะครับ ด้วยงบ สามสิบห้า บาท ดูนี่แหละครับ ฝ้าเพดานที่ มีรอยน้ำหยดก็ปะซ่อมเข้าไปครับ สภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่เสียหายมากเป็นรอยรูนะครับ ที่เกิดจากการซึมของน้ำเราก็ใช้ยาแนวปะเข้าไปครับ นี่แหละครับ งบ สามสิบห้า บาท เราก็สามารถอุดรอยรั่วซึมได้นะครับ ประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่าง วิธีการง่ายๆนะครับ ด้วยกาวยาแนวนะครับ สมชายสุขมาก Channel ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ